คลิปก็รายละเอียดก็อาจจะไม่ถ้วนทีเท่าไหร่นะครับผมต้องขอโทษขออภัยนำนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดอยากรู้รายละเอียดขั้นใด ก็ โทรติดต่อผมโดยตรงหรือว่า add ไลน์เข้ามาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับผม มันถึงจะละเอียดนะครับผม โอเค ต่ออีกคันหลังเลยครับคันนี้เป็นมิตซูแชมป์นะครับผมมิตซูแชมป์ คันนี้มีเอกสารทะเบียนคู่มือนะครับ คันนี้ประกาศขายอยู่ 17,500 บาทครับ 17,500 บาทครับผมมิตซูแชมป์ครับ โอ้ทะเบียนจะขาดวันที่ 19 เมษายนนะครับขับได้วิ่งได้นะครับคันนี้ใช้งานได้เลยนะครับผมลูกค้าขับมาส่งนะคันนี้ใช่ไหม น่าจะลูกค้าขับมาส่งเลยนะ 17,000 17,500ครับ 17,500 ชุดโดนเรียบร้อย ขับได้วิ่งได้ครับผมโอ้ราคาเบาครับ ฝนตกก็ไม่เปียก แดดออกก็ไม่ร้อนนะครับผม เป็นมิตซูแชมป์นะครับ มาต่อด้วยคันนี้เลยก็แล้วกันจอดอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย คันนี้เป็นเชฟโรเลตนะครับคันนี้แยกนะครับประกาศแยกนะครับ แยกเลย หรือว่ายกก็ได้ครับผม มันเป็นรถชนมานะครับคันนี้แต่ว่าเครื่อง ไม่โดนนะครับเครื่องไม่โดน ถ้าให้เราสถานการณ์เครื่อง เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ลองเครื่องเครื่องน่าจะดีแน่นอนครับเพราะว่าส่วนมากรถ แบบนี้มันจะไม่ค่อยเหมือนกับรถจอดเพราะว่ารถใช้งานอยู่นะครับผมก็อย่างอื่นก็รถยังสภาพดีๆอยู่นะครับผมไม่ใช่รถจอดรถใช้งานก็มาประสบอุบัติเหตุชนก่อนเครื่องไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมดูตามภาพ โอเคนะครับ เป็นพวกกระจกนี่ก็แยกนะครับ กระจกกระจกมองข้างกระจกหน้า แตกแล้ว ประตูแยกได้ ประตูแยกได้ นะครับ ลูกค้าสนใจระบบไฟฟ้าด้วยนะ ระบบไฟฟ้าด้วยครับเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าสภาพดีนะครับ สภาพดีสภาพดีภายในเห็นไหม คอนโซล เบาะฝั่งทางนี้น่าจะแยกขายไปแล้วนะครับผมขายไปเบาะหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม ประตูยังสวยๆ โอเคนะครับ เปิดได้ทุกบาน ถ้าเรื่องราคาแยกชิ้นส่วนก็ถ้าลูกค้า สนใจจริงๆก็รบกวน add ไลน์หรือว่าโทรหาผมโดยตรงได้นะครับผม มาดูต่อคันนี้เป็น รถแคป บิ๊กเอ็มนะครับผม แต่ว่าเราถอดล้อออกแล้วไม่ใช่ว่าถอดขายครับล้อคันนี้ถอดไปลากเพื่อนมาพอดีไปซื้อ รถนิสสันไว้มันเป็นกระทะ6รูไม่มีลมก็เลยถอดคันนี้แหละครับไปเปลี่ยน แคปคันนี้เครื่องก็มีปัญหานะครับเป็นเครื่อง Big M แต่ว่าไม่ใช่เครื่องแดงนะครับคันนี้เป็นเครื่องขาวนะเป็นเครื่อง TD27 นะครับตัวนี้ วันนั้นลองเครื่องแล้วสตาร์ทไม่ติดเลยครับผม นี่ ตัวนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่าลองแล้ว แต่ว่าเอกสารคู่มือมีนะครับชุดโอนเรียบร้อยนะครับคันนี้ ทะเบียนขาดนะครับ ทะเบียนขาด แยกก็แยกยกก็ยกนะครับผมเป็นป้ายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม มาดูคันไทเกอร์คันนี้ก็แล้วกันนะครับผม คลิปที่แล้วผมรีวิวไปผมบอกว่าเอกสารคู่มือไม่มี โอ้ขอโทษขออภัยด้วยครับผมพอดีมีคู่มือนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับแต่ว่าทะเบียนขาดนะครับผม ขาดเกินนะครับ คันนี้ เป็นไทเกอร์นะครับไทเกอร์ แต่ว่าเป็นเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง 2L นะครับ ตัวนี้ไทเกอร์เป็นเครื่อง 2L นะครับเครื่องดีมากครับคันนี้ สุดยอดเลย กิ๊บเลย เครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับ แยกก็แยกยกก็ยกนะครับผม เครื่องมีเอกสารใบคุมเครื่องนะครับลูกค้าอยากได้ก็ได้นะครับผมลูกค้าไม่อยากได้เอกสารใบคุมเครื่องก็ได้นะครับผม หรือว่ายกทั้งคันก็ได้ครับ คันนี้ ยกทั้งคันก็ได้ ถ้ายกทั้งคันก็ ขายไม่เกิน 55,000 บาทนะครับคันนี้ขายไม่เกิน 55,000 บาทนะครับ ราคาทุกคันสามารถต่อรองได้นะครับราคาทุกคันสามารถต่อรองได้แล้วก็ ลูกค้าท่านใดสนใจจริงๆบอกว่า รีวิวคันไหนให้ดูหน่อยเป็นพิเศษได้นะครับผม add ไลน์เข้ามาหรือว่าโทรสอบถามผมได้นะครับ คันฟอนเทียผมขายไปแล้วครับผมคันฟอนเทียไอหัวเดียว คันสีแดงผมจบไป 65,000 บาทคันนั้นผมจบไปให้ลูกค้าทาง101นะครับผม สำหรับคันนี้เป็นดัตสัน4ขอนะครับเป็น ดัตสันรุ่นแบบเขากำลังฮิตกันนะครับช่วงหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่า กำลังฮิตกันหรือเปล่านะครับ เอกสารคู่มือเรียบร้อยนะครับชุดโอนเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นทะเบียนแจ้งจอดนะครับคันนี้ ขายอยู่ในราคา 42,000 บาทนะครับ 42,000 บาท ก็รถคันนี้ยังเดิมๆนะครับยังเดิมๆไม่เดิมก็สีกับ ยางกระทะล้อนะครับไม่เดิม <laughs> เป็นเครื่องบินซินดัตสันเลยครับ มีคอมแอร์ด้วยนะครับ ขายอยู่ในราคา 42,000 บาทนะครับ 42,000 บาทครับผม ไม่มีแบต แต่ว่าเรื่องจูนคาบอกคาบูเรายังไม่ให้ช่างมาดูนะครับเพราะว่า ช่างลุง กำลังเอารถเก๋งคันหนึ่งไปเปลี่ยนแหวนอยู่นะครับคันของซิตี้ใช่ไหมน่าจะซิตี้นะครับคันสีบอล ให้ช่างลุงเอาไปเปลี่ยนแหวนอยู่นะครับเดี๋ยวช่างลุงเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวคันนั้นให้ดูนะครับ จะประกาศขายในราคาเท่าไหร่ค่อยชมนะครับ ต่อนะครับคันนี้เป็น ไมตี้ครับผมเป็นไมตี้แคป ตัวนี้ก็ เอกสารโอ้ตัวนี้เล่มคู่มือมีครับเล่มคู่มือมีแต่ว่าเลขเครื่องไม่ตรงนะครับคันนี้ เลขคัสซีตรงเล่มแต่ว่าเลขเครื่องไม่ตรงครับผม เครื่องดีมากครับ สุดยอดเลยคันนี้ อึ๊บ เขียวว่างมั้วะ คันนี้ประกาศขายอยู่ เท่าไหร่ดีฮะ คันนี้ประกาศขายอยู่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทเครื่องดีเกียร์ดีครับ เล่มมีนะครับแต่ว่า เลขเครื่องไม่ตรงครับผม เปิดก็ เร่งเลย เร่ง โอเคนะครับน้ำปกติครับผม เร่ง เครื่องแน่นเปี้ยเลยครับผม ตัวนี้เป็น 2L คัสซี่งามยืนบ่ คัสซี่สวยนะครับคัสซี่สวยระบบพวงมาลัย ระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับผมคันนี้ ลองไปมาต่อ ขับได้นะครับ ขับได้เลย คันไหนที่มีแบตเตอรี่สามารถขับให้ลูกค้าดูได้เราก็จะขับให้เหมือนกับคันนี้เลยนะครับผม เห็นไหม โอเคนะครับผมโอเคจอดไว้เลย แล้วก็ ต่อด้วยรถตู้เลยครับคันนี้ต่อด้วยรถตู้เลย รถตู้คันนี้เอกสารคู่มือชุดโอนเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเป็นรถ ชนมานะครับผม เป็นรถ ตู้ toyota ครับตัวนี้น่าเป็นเครื่อง 2L ครับผมแต่ว่าแยกนะครับผมแยกหรือยกได้หมดนะครับแยกหรือยกได้หมดประตูฝั่งด้านขวาก็พอได้อยู่ครับเนี่ย เป็นยางกระทะล้อแม็กทั้ง4ล้อเลยนะครับผม แยกก็แยกยกก็ยกนะครับผม เครื่องไมตี้ 2L อันนี้ ปึ๊บโอ้โดนเชือกผูกไว้ ถ้า อย่างนี้นะครับส่วนมาก 80% เครื่องจะดีนะครับ 80% เครื่องจะดี เพราะว่าไม่ใช่รถจอดรถใช้งานอยู่ทุกวันนะครับผมแค่ว่าประสบอุบัติเหตุถ้าไม่โดนเครื่องก็ไม่มีปัญหาไม่โดนเครื่องครับอันนี้เราทีมงานเราเช็คเรียบร้อยแล้วครับไม่โดนเครื่องเครื่องเกียร์ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ถึงเครื่องครับไม่ถึงเครื่อง เพราะว่ารถตู้เครื่องค่อนข้างอยู่ลึกอยู่ เห็นไหมครับ อยู่ลึกเครื่องจะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้มันไม่ถึงเครื่อง ถ้ารถปิกอัพนะโดนเลยล่ะครับถ้าเข้าขนาดนี้โดนเลย เป็นไงครับ รถราคาหลักหมื่น <laughs> แล้วผมอาจจะทำเป็น2คลิปนะครับผมอาจจะลูกค้าท่านใดหรือว่า FC ท่านใดดูคลิปอาจจะดูทีละคลิปเอานะครับผมอาจจะทำเป็น2คลิป นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ